รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีเข้าศึกษาดูงานองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย Thai PBS เรียนรู้กระบวนการผลิตรายการและสื่อเสียงออนไลน์ Podcast วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี FM 89.5 MHz โดยรองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง บุคลากรและนักศึกษาสหกิจศึกษา เดินทางเข้าศึกษาดูงาน องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย Thai PBS ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร การศึกษาดูงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพ เปิดมุมมองให้แก่บุคลากร และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือสหกิจศึกษา ในการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ สู่การพัฒนาการผลิตเนื้อหารายการของสถานีวิทยุมทร.ธัญบุรี ให้มีความหลากหลาย น่าสนใจ ก้าวทันกระแสและตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย สามารถนำองค์ความรู้มาปรับใช้ในการทำงานได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้เรียนรู้การผลิตในทุกแง่มุม ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง กระบวนการบริหารสื่อใหม่ การนำหุ่นยนต์มาใช้ในการบันทึกเทปรายการ การรับฟังการแนะนำรายการสื่อเสียงออนไลน์ Thai PBS Podcast พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงยุคใหม่กับผู้มีประสบการณ์ และยังได้เข้าร่วมบันทึกรายการสถานีประชาชน ออกอากาศสดทาง Thai PBS เวลา 14:05 น.อีกด้วย